นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพะคะละหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปะมุญจถะสะสี กุมโม จะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโว สุกโล จะมหาลาภังโสโล ลาหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะพยาวินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโลขัง วินาศสันติ ลัคนา อหังวันทามิ สัพพทา สัพพะเทวา มังปะละยันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพะโสถีภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพะคะละหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปะมุญจถะสะสี กุมโม จะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโว สุกโล จะมหาลาภังโสโล ลาหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะพยาวินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโลขัง วินาศสันติ ลัคนา อหังวันทามิ สัพพทา สัพพะเทวา มังปะละยันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพะโสถีภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพะคะละหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปะมุญจถะสะสิ กุมโม จะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโว สุกโล จะมหาลาภังโสโล ลาหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะพยัง วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโลขัง วินาศสันติ ลัคนา อหังวันทามิ สัพพทา สัพพเทวา มังปะละยันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพะโสถีภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพะคะละหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปะมุญจถะสะสิ กุมโม จะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโว สุกโล จะมหาลาภังโสโล ลาหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะพยังวินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโลขัง วินาศสันติ ลัคนา อหังวันทามิ สัพพทา สัพพเทวา มังปะละยันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพะโสถีภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพะคะละหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปะมุญจถะสะสิ กุมโม จะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโว สุกโล จะมหาลาภังโสโล ลาหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะพยัง วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโลขัง วินาศสันติ ลัคนา อหังวันทามิ สัพพทา สัพพเทวา มังปะละยันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพโสถีภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพคละหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปะมุญจถะสะสิ กุมโม จะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโว สุกโล จะมหาลาภังโสโล ลาหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพพยาวินาศสันติ สัพพทุกขัง วินาศสันติ สัพพโลขัง วินาศสันติ ลัคนา อหังวันทามิ สัพพทา สัพพเทวา มังปะละยันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพโสถีภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพคละหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปะมุญจถะสะสิ กุมโม จะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโว สุกโล จะมหาลาภังโสโล ลาหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพพยาวินาศสันติ สัพพทุกขัง วินาศสันติ สัพพโลขัง วินาศสันติ ลัคนา อหังวันทามิ สัพพทา สัพพเทวา มังปะละยันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพโสถีภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพคละหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปะมุญจถะสะสิ กุมโม จะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโว สุกโล จะมหาลาภังโสโล ลาหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพพยา วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโลขัง วินาศสันติ ลัคนา อหังวันทามิ สัพพทา สัพพเทวา มังปะละยันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพะโสถีภวันตุเม นะโมเม สัพพเทวานัง สัพพะคะละหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปะมุญจถะสะสี กุมโม จะเทวานัง วุโธลาภังภวิสติ ชีโว สุกโล จะมหาลาภังโสโล ลาหูเกตุ จะมหาลาภัง สัพพะพยังวินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโลขัง วินาศสันติ ลัคนา อหังวันทามิ สัพพทา สัพพเทวา มังปะละยันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพะโสถีภวันตุเม